เพื่อนๆครับ bitcoin ก็มีการดีดตัวจากโซนแนวรับสำคัญที่ช่วงประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์โดยประมาณเนาะซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่เราได้คาดการไว้ในคลิปเมื่อวานนะครับและวันนี้ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นจุด ที พี ของ bitcoin แล้วหรือเปล่าเพราะอะไรไปติดตามรับฟังในคลิปนี้กันครับลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็เองนะครับสิทธิพิเศษใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX เพียงแค่คลิกลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าห้องบอทเทรดเหาฉลามฟรีซึ่งทำให้ครบเงื่อนไขที่ผมได้ว่าไปนะครับเพื่อนๆสามารถมาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ห้อง ยู ไอ ดี ใน Discord เนาะซึ่งวันนี้ผมก็มีแผนเทรด Bitcoin ไปให้ในช่วงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับสำหรับแผน OKX เนาะแล้วก็มีการ ที พี ไปแล้วในช่วงประมาณเนาะบ่ายสี่โมงเย็นนะแต่ว่าก็เป็นการ ที พี ขายหมูไปนะครับเพราะว่า Bitcoin มีการดีดตัวขึ้นต่อเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับซึ่งใครที่สนใจแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ OKX ของผมใต้คลิปด้านล่างได้เลยหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้การันตีว่าแผนของผมเนี่ยจะได้กำไรทุกแผนนะครับแต่ว่าผมก็จะอัปเดตไว้ให้ในนี้แล้วกันนะครับที่สองเนี่ยเพื่อนๆใครที่คลิกลิงก์ OKX ของผมเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ให้เพื่อนๆร่วมสนุกอยู่ตอนนี้นะครับก็คือการคลิกลิงก์ฝากแล้วก็เทรดครั้งแรกใครที่อยากได้รางวัลในบัตรกำนัลมากๆเนี่ยเพื่อนๆก็เพียงแค่ฝากและเทรดให้ได้ตามปริมาณที่เขากำหนดไว้นะครับเพื่อนๆก็คลิกลิงก์ OKX ของผมได้เลยครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมขอแค่คนละไลค์เท่านั้นครับเพื่อนๆจะคอมเมนต์เพิ่มเติมให้ผมก็ได้อย่าลืม Subscribe และก็กดกระดิ่งสำหรับใครที่เพิ่งได้มารับชมนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะขอบคุณมากๆครับโอเคเรามาทบทวนกันในคลิปเมื่อวานนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าราคา bitcoin นะเราจะโฟกัสการกลับตัวช่วงบริเวณโซนนี้แหละช่วงบริเวณปลายไส้เทียนแถวๆเนี้ยนะครับกรอบเขียวๆที่ผมทำไว้ซึ่งจะเห็นไหมครับที่ผมได้บอกไปว่าอาจจะมีการอะไรครับยก low เด้งขึ้นมาและ sideway บริเวณนี้ได้เนี่ยบริเวณใกล้ๆ trend line ขาขึ้นจุดนี้นะครับจากเนี้ยยก low มาเนี่ยเนี่ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจเนื่องจากมีความเสี่ยงที่ต่ำมีโอกาสที่ราคา bitcoin อาจจะปรับตัวถ้ามีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นซึ่งผมก็ได้เข้าเทรดตามแผนไปกับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับแผนการเทรดของผมเนี่ยจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทหรือตกวันละสิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ให้ผมเป็นค่าขนมเนาะใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android นะครับในการสมัครก็กดสมัครหน้าช่องได้เลยเพื่อนๆชำระผ่านผ่าน Shopee Pay เนี่ยน่าจะสะดวกที่สุดนะครับผมจะอัปเดตข้อมูลไว้ในชุมชนช่อง YouTube แล้วก็จะเป็นใน Discord นะครับที่ผมจะวางแผนเทรดไว้ให้ซึ่งนี้ผมก็ ที พี ไปแล้วนะครับก็เป็นการขายหมูอย่างที่ว่าไปเนาะโอเคก็เป็นไปตามแผนนะครับซึ่งได้ลงมาแล้วผมก็ได้บอกสัญญาณให้เพื่อนเข้าเทรดไปแล้วเนาะเนื่องจากผมเห็นสัญญาณการกลับตัวในส่วนของเอ่อ bullish divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีแท่งเทียนทิ้งไส้เอาไว้ด้วยแล้วก็เป็นการ confirm การเบรกยังไม่ได้หลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นออกมาเนาะซึ่งผม ที พี ไปที่ช่วงประมาณ ส สามหมื่นหกพันสี่ร้อย แถวๆนี้ครับก็ค่อนข้างจะ ที พี เร็วเหมือนกันนะเพราะว่าผมเข้าตั้งแต่ช่วงประมาณข้างล่างแหละก็ตอนแรกกะว่าจะ run trend ต่อไปนะแต่ว่าก็ไม่ว่างดูจอนะครับก็เลยไม่อยากทำอะไรมากเนาะเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นการเปิดบอทนะครับก็เลยไม่ได้สามารถเลือก stop loss ได้เนาะแต่จริงๆแผนบอทของผมเนี่ยก็สามารถนำไปเทรดฟิวเจอร์ได้เช่นเดียวกันครับทีนี้ล่ะเอายังไงต่อดีล่ะครับแอดถ้าผมเข้ามาอยู่หรือผมยังไม่ได้มีของก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีของผมก็มองว่าความเสี่ยงเนี่ยมันจะสูงไปถ้าเพื่อนๆจะมาไล่ราคาตรงนี้เนี่ยจุด เอส แอล ผมก็จะมองเป็นช่วง low เดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับหรือถ้าเพื่อนๆจะเลื่อนมาแถวนี้ ผมก็มองว่ามันยังไม่ใช่จุดเข้าที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย Sto อยู่โซน overbought แล้วนะครับเป้าผมยังมองไปถึงช่วงประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์อยู่นะครับหรือช่วงประมาณไส้เทียนนี้ขึ้นไปเนี่ยผมมองเป็นเริ่มจะต้องพิจารณา ที พี แล้วนะนั่นก็คือในฝั่งของสภาพคล่องที่ผมเห็นเนี่ยมักจะไม่ได้เกินสัก สามหมื่นหนึ่งพัน สักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นช่วงปลายไส้เทียนนั่นแหละเนาะซึ่งอาจจะมองเป็นช่วงประมาณ สามหมื่นเก้าร้อย สามหมื่นห้าร้อย ขึ้นไปราวๆนี้นะครับตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นไปแล้วนะซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าหลังจาก สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วสภาพคล่องค่อนข้างเบาบางไม่ได้ชัดเจนเหมือนโซนด้านล่างที่ลงลึกโอ้โหแบบชัดเจนมากๆเลยนะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ลากยาวไปถึง สองหมื่นหกพัน เลยนะครับอันนี้ค่อนข้างใช้คำว่าโอกาสที่จะพักตัวของ Bitcoin ค่อนข้างลึกอาจจะลงได้ตั้งแต่ Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก จนถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วใครที่จะมาเข้าเทรดตอนนี้ผมก็เลยไม่ได้แนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆจะต้องรอเขาพักตัวสวยๆและมีสัญญาณการกลับตัวสวยๆซะมากกว่าหลังจากนี้ผมมองถึงโอกาสในการ ที พี ซะมากกว่านะครับครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากวางแผนเทรดบอทไปกับผมเนาะวันนี้ผมก็มีอัปเดตบอทไปให้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกก็ปิด ที พี ไปแล้วนะครับซึ่งไม่ได้การันตีว่าจะได้กำไรทุกแผนที่ผมอัปเดตให้นะเพื่อนๆใครที่สนใจนะครับไม่รู้จะเอายังไงดีไม่มั่นใจว่าจะวางแผนยังไงนะครับไม่อยากรับความเสี่ยงมากมายวางแผนความเสี่ยงไม่เป็นก็ลองเข้ามาในห้อง Discord ของผมได้นะครับก็อีเวนต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆยังร่วมสนุกได้อยู่เนาะเป็นการร่วมสนุกกับรางวัลนะครับซึ่งเพื่อนๆทำการฝากแล้วก็เทรดนะใครอยากได้รางวัลเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขที่เขาได้กำหนดไว้นะครับที่ OKX นะครับเพื่อนๆแล้วก็ Bitcoin เนาะผมก็ได้มองไปแล้วว่า ผมมองเป็นการ rebound แล้วกันนะครับไม่เกินช่วง high เดิมสัก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อาจจะไม่เกินนี้หรืออาจจะไปแถวๆนั้นนะเพื่อกวาดสภาพคล่องนะครับแล้วก็เป็นการย่อพักตัวไปก่อนนะเนื่องจากจริงๆแล้ว Bitcoin ก็ขึ้นมาเยอะมีการค้าง Bearish Divergence มาแล้วรอบหนึ่งนะครับการย่อพักตัวก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสของคนที่ตกรถเหมือนอย่างผมเลยกันนะครับแต่จริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้ Bitcoin ลงนะเพราะว่าพอ Bitcoin ขึ้นทุกเหรียญมันก็ขึ้นนะครับไม่คงคงไม่มีใครอยากให้เหรียญมันลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าโซนสภาพคล่องที่มีนัยสำคัญนะก็จะเป็นที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ที่ผมได้ว่าไปนั่นแหละเนาะฉะนั้นแล้วก็ยังมีโอกาสอยู่ครับเนื่องจากตรงนั้นเนี่ยเป็นสภาพคล่องที่ค่อนข้างมีเงินที่หนาเตอะอยู่ตรงนั้นนะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปถึงแล้วกันครับทีนี้เรามาดูสรุปจากผมกันนะครับซึ่งผมก็เห็นนะว่าการขึ้นของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างชันพอสมควรนะการขึ้นที่ชันแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะปิดหลุด trend line เหมือนกันนะครับหรือเป็นการ ย่อพักตัวลงมาบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะจะเห็นได้ว่าเรายังคงรับอยู่บริเวณ trend line แนวโน้มขาขึ้นนะครับผมก็มองเป็นโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปนะครับแถวช่วง high เดิมหรือไปกว่า liquidity ด้านบนนะครับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไป ถ้าเกิดสัญญาณในการกลับตัวอีกรอบนึง จะเห็นได้ว่าอาจจะมีโอกาสเกิด bearish divergence เกิดขึ้นอีกนะครับซึ่งถ้าเกิดสัญญาณการกลับตัวช่วงโซนนี้หรือ สามหมื่นสองพัน โดยประมาณเนี่ยนะครับผมก็จะมองโอกาสพักตัวลงมาถึงประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ลากยาวไปถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อย จะยังคงเป็น trend line ขาขึ้นอยู่นะไอ้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับพร้อมทั้งเป็นสภาพคล่องที่ค่อนข้างหนาเตอะที่ผมเอาให้ดูด้วย ฉะนั้นแล้วก็เพื่อนๆโฟกัสการเทรดของตัวเองให้ดีครับก็ใครที่จะไปช้อนเนาะผมก็มองว่าไม่ควรช้อนไม้ใหญ่นะครับตรงนี้ควรเป็นการเล่นสั้นแล้วแหละเนาะแล้วก็รอโอกาสในการย่อพักตัวแล้วกันครับเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนเนาะยังไงขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวานันกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ